สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยสี่นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมในงวดวันที่สิบนะคะก็มาสรุปของวันที่เก้ากันก่อนนะคะว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ก็ลุ้นตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะแปด เก้า สี่นะคะแล้วก็เจ็ด ห้านะคะ แปด เก้า สี่กับเจ็ด ห้า เก้า สี่ก็เป็นอะไรที่ เป๊ะมากนะคะคู่นี้เลยอืมคู่เด่นนะคะก็เจาะให้ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะส่วนเจ็ดห้าก็หลุดไปนะคะ ไปต่อที่รอบพิเศษกันเลยนะคะรอบพิเศษนะคะ หก สาม สามแล้วก็ หก หกนะคะก็กันเบิ้ลให้อยู่นะคะ สูตรนี้ยีนลืมลืมหกหกนะคะเก้าเก้าหกหก แต่ถ้าใครตามไปดูเม็ดเดียวนะคะลงให้ตอนเที่ยงเนาะ ได้หกหกอยู่สามสามก็มานะคะ ส่วนหกหกอันนี้ไม่มาแต่เม็ดเดียวอ่ะเม็ดเดียวยีนวางให้อยู่ อันนี้สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะ วางให้อยู่ สามสามหกหกเก้าเก้านะคะ สูตรนี้ลืม ได้แค่สามสาม ได้แค่สามสามบนคู่เดียวนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายเจาะเราก็มานะคะ ก็ไปต่อที่รอบปกติกันเลยนะคะรอบปกตินะคะเก้า ห้า สอง แล้วก็หนึ่ง สามนะคะ เก้ามาแต่ตัววิ่งตัวเดียวนะคะรอบปกติ ก็ หลุดจุดพุทธนะคะรอบนี้ ส่วนหนึ่งสามนะคะไปเข้าชุดวินนะชุดวินชุดวินเราสิบเจ็ด สิบแปดวันแล้วนะคะ เข้าวันละสองนอยสามนอยบางวันก็นอยหนึ่งนะคะแต่เข้าทุกวัน บางท่านที่เคยตามก็บอก เชื่ออยู่ว่าเข้าทุกวันแต่บางทีก็จับไม่ถูกบางท่านก็จับตัวที่ตัวเองชอบ แต่ยีนก็เน้นให้อยู่นะเน้นมาตัวที่เน้นอยู่นะคะ ก็เป็นบางคู่ บางท่านก็เมายกรอบนะคะเด้งบนเด้งล่างก็มีนะคะสำหรับชุดวินของเรานะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่ตามชุดวินด้วยเนาะฟังทุกวันจริงๆไปต่อที่รอบ วี ไอ พี นะคะหก เจ็ด หนึ่งนะคะแล้วก็สี่ แปดนะคะ สี่แปดสี่แปดเจาะให้อยู่นี่ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเลย อืม ถ้าคู่นี้มาก็ต้องมาด้วยกันนะคะ คู่เขาคู่ที่เขาชอบมาด้วยกันนะคะก็ได้อยู่ ก็เก้าสี่สามสามแล้วก็สี่แปดเนาะ สามสามรอบอยู่นะคะชุดเจาะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะยังไม่โชคดีเนาะก็ตามลุ้นต่อในงวดวันที่สิบกันเลยนะคะ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรานะคะวันที่สิบต้องเป็นวันของเราบ้างนะคะ วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านได้นะคะ ก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ฮานอยนะคะ สามหน่อย สูตรวัดใจนะคะ สูตรนี้ก็ น่าวัดใจนะคะสูตรเจาะนะคะชอบมาด้วยกันอยู่ เจาะให้เน้นๆทุกคู่ถ้าเหมายกชุดไปสิบคู่นะคะ ทั้งหมดสิบคู่ไปกลับก็ยี่สิบ แค่นั้นเองพอๆกับเรารูดตัวหนึ่งนะคะก็อาจจะ เยอะกว่าคู่สองคู่ ถ้าเรากันเบิ้ลไปด้วยเนาะ อ๋อ บางวันยีนก็ลืมนะคะ ลืมชุดวงชุดวิน อ่านี่ให้ชุดวินสูตรสองเนาะสูตรสองเราก็มานะคะเมื่อวานมา สี่แปดอยู่ มาสี่แปดแล้วก็อะไรอีกนะ แต่ยีนลืมเมื่อวานนี่รีบไปหน่อยลืม มาสี่แปดนะคะมาสี่แปดกับ สี่แปดรอบเดียวเนาะเพราะว่าไม่ได้เบิ้ลนะคะส่วนมากจะเป็นเบิ้ล หนึ่งสามอ๋อสี่แปดกับหนึ่งสามอยู่นะคะ ชุดวินของเรามาหนึ่งสี่แปดกับหนึ่งสามอยู่นะเมื่อวานยีนไม่ได้ลงให้เสียดายมากเลยนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะ สมองเบลอพี่น้องสมอง อ่าวันนี้ไม่ลืมนะคะวันนี้ไม่ลืม วันนี้ไม่ให้ลืมนะจ๊ะ อ่า อืมเน้นๆเลยเมื่อวานเข้าหนึ่งสามอยู่นะ หนึ่งสามกับสี่แปด สองรอบเลยปกติ วี ไอ พี นะคะ ส่วนตัวเด่นของเรานะคะ ไปไหนแล้ว อืม สายวิ่งสายรูดนะคะถ้าชื่นชอบก็ รุดปื๊ดรุดปื๊ดเลยนะจ๊ะถ้าไม่ชอบก็ ผ่านปรื๊ดเลยนะจ๊ะไม่ว่ากันนะคะ ถ้าถูกตาถูกใจค่อย รุดปื๊ดรุดปื๊ดเนาะ อันนี้ก็เจาะให้เน้นๆนะคะเป็นคู่ที่เขาชอบมาด้วยกันที่สุดนะคะ ก็ถ้าชอบก็ เหมาได้นะจ๊ะ วันนี้ไม่กันเบิ้ลให้นะคะวันนี้วันนี้ รู้สึกว่าแนวทางไม่ไม่ไม่ชนนะคะไม่เบิ้ลนะคะ ก็ไม่กันนะคะอาจจะเบิ้ลก็ได้แต่ไม่ได้กันให้นะคะแต่ถ้าวันไหนแบบชนแบบกระจุยกระจายนี่ยินว่า ต้องมาแบบกระจุยกระจาย ที่เจาะให้ก็คือคู่เน้นๆเลยนะคะ เป็นคู่ที่ชอบมาด้วยกัน คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แค่นี้พอนะคะท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ก็สามารถเหมารวมได้เลยนะคะสายวิ่งสายรูดชอบก็รูดปื๊ดเลย ชอบหนึ่งชอบตัวใดตัวหนึ่งก็ตามตัวใดตัวหนึ่งถ้าชอบสองตัวก็จัดไปสองตัวเลยจ้าที่ชื่นชอบเลยเนาะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ อ๋อเกือบลืมไปนะคะ คุณพี่ชวนพิษเนาะถ้าคุณพี่ชวนพิษได้ได้ได้รับชมคลิปนี้เนาะก็บอกว่าให้น้องยีนดึงเข้ากลุ่มด้วยนะคะน้องยีนจะดึงยังไงเนาะพี่ชวนพิษช่วย ลง ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะคะใต้คลิปไว้ใต้คลิปให้น้องยีนเด้อ ถ้า add ไลน์มาหาน้องยีนไม่ไม่ไม่เป็นเนาะ ศูนย์อันนี้ของน้องยีนศูนย์หกสาม เจ็ดสามห้า เจ็ดสองสามเก้านะคะอันนี้ไลน์ของน้องยีนนะคะ แต่ถ้าพี่ชวนพิษหรือว่าคุณคุณยายยมเนาะถ้าได้ชมคลิปนี้นะคะก็ช่วย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้น้องยีนด้วยถ้า add ไลน์มาไม่เป็น ให้วาง ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรไว้ให้น้องยีนด้วยเดี๋ยวจะ add เดี๋ยวจะ add ไลน์ไปหานะคะโอเคเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ